ก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราเป็นบทเรียนราคาแพงในชีวิตของเราอะค่ะทำให้เรา
เออ
มองสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป แล้วก็ตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปค่ะ
จากเรื่องคดีอะไรตอนนี้มันเป็นถึงไหนขั้นตอนไหนอะไรยังไงคะนะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ตัวเขาเองเนี่ยถูกดำเนินคดีอยู่ แต่ว่าเป็นคดีของเขาเอง
อ่า
ที่เป็นคดีเก่า แต่ว่าในคดีของเราและผู้เสียหายใหม่นะคะ ก็อยู่ในระหว่างที่ตำรวจก็กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ
ครับ
เราต้องได้เข้าไปเหมือนในส่วนให้ปากคำหรือเป็นพยานอะไรในคดีเขาไหม
เออเราต้อง เพิ่มเติมอีกไหมคะ
เราได้ให้ปากคำแล้วก็อะไรพวกนี้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เราได้ติดตามอะไรอย่างนี้ไหมว่าแนวโน้มมันจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคะนะ
ไม่ได้ติดตามเลยค่ะตอนนี้ไม่สนใจเลยค่ะ
ไม่สนใจเลยใช่ไหม
ก็คือเราก็ใช้ชีวิตของเราไปอย่างเงี้ยค่ะ
แค่ให้ความร่วมมือเท่านั้น
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติตำรวจเขาต้องการแบบสอบปากคำเพิ่มหรือว่าต้องการอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยินดีที่จะแบบให้ความร่วมมือ แต่ว่าตอนนี้ก็ทางตำรวจก็ยังไม่ได้มีแบบขออะไรเพิ่มเติมค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างหัวใจ
เป็นยังไงบ้างคะจิตใจ
จิตใจ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
ดีค่ะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วค่ะ เพราะว่า เราก็ต้องสู้ต่อเนาะดำเนินชีวิตต่อเนาะจะไปจมปลักกับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่อ่ะค่ะ ก็ใช้ชีวิตตั้งใจทำงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยของเราไปอะค่ะ
แล้วเรา
เราเข็ดไหมคะหรือว่ากลัวความรักไปเลย
วิ
ตัวอะไรยังไงไหมลูก
เข็ดใช้คำว่าเข็ดค่ะ แต่ว่าก็ แต่ว่าก็แบบว่า ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีค่ะ แต่ว่าเราก็จะค่อยๆคุยเปิดใจช้าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่รีบตัดสินใจเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเราต้อง สแกนมากขึ้น
สแกนสกรีนมากขึ้น
สกรีนสกรีนตอนนี้เป็นแบบยอดนักสืบเลยอะเป็น
โอ้
ตอนกลายเป็นโคนันเลยอะหนูน้อยยอดนักสืบเลยคือใครเข้ามาคุยนี่คือสืบแบบลึกเลยค่ะว่าแบบเป็นยังไงแบบเป็นแบบคนแบบไหนทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เป็นหนูน้อยยอดนักสืบไปเลย
โคนัน
ก็คือใครเข้ามาก็คือต้องรู้เบื้องลึกพ่อแม่เป็น่ใครอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้ามีลับลมคมในหรือมีอะไรอย่างเงี้ยคือก็คือไม่เอาเลยไม่คุยเลย
คือต่อไปนี้คือเรา จะเชื่อเรื่องความรักยากเลยใช่ไหม
เราจะ
ก็ต้องยอมรับว่าถ้าใครเจอแบบเราอะมันก็คงจะ เนาะมันก็ต้องเข็ดนิดนึงอะมันก็ต้องแบบมีกำแพงขึ้นมาอยู่แล้วอะค่ะ
เห็นว่ากำแพงค่อนข้างหนา
หนาขึ้นเยอะเลยค่ะ
สูงด้วย
สูงด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็คือเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่จะเข้ามาแล้วว่าเขาจะทำยังไงให้เราแบบเชื่อใจ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาถ้าเขาชอบเรามากพอเขาก็ต้องพิสูจน์ ให้เราเห็นว่าแบบอ่ะเขาจริงใจต่อเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คะน้าแล้วช่วงนี้มีไฮโซเข้ามาคุยเยอะ
เออมีไหม
อะไรนะคะ
ที่ไฮโซเป็นไฮโซอะไรอย่างเงี้ยมี
ที่บอกว่าเข้ามาค่ะ
ใครคนที่เข้ามาจีบหรือ
ไฮโซ คนที่เข้ามา
คนธรรมดาเป็นคนธรรมดา
ว่ามา
คนธรรมดาไไม่ใช่ไฮโซอะไร
อ่ะพอเป็นอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบว่าระแวงคนที่แบบเป็นไฮโซเป็นอะไร
เป็นเหมือนโปรไฟล์ดูแบบ
เออ
ดูดีเกินไปอะไรอย่างนี้ไหม
เขา
ก็สืบค่ะอะอย่างบางคนก็ คือเรายอมรับเลยว่าเราแบบสืบเลยดูเลย search ดีๆไปถามคนรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามาแบบไกลๆตัวอย่างเงี้ยก็คือไม่เอาเลยก็คือต้องแบบรู้จักเป็นแบบรู้จักอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงจะแบบคุยให้มีคน confirm มีคนการันตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะคุย
ถึงขั้นจ้างนักสืบอะไรอย่างนี้เลยไหม
พอ
โอ้ไม่ขนาดนั้นค่ะ
สืบเองก็ได้ใช่ไหม
สืบเองก็ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอเป็นคนธรรมดากับไฮโซอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีกำแพงกับคนที่แบบเป็นไฮโซมากกว่าคนธรรมดาหรือเปล่า
จริงๆอะค่ะไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือไฮโซแล้วมีกำแพงแต่ว่าเกี่ยวว่าเป็นคนคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็มีกำแพงแล้ว
ก็คือกลัวเนาะเราเจอมา
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรวยกับจนนะการคนที่จะมาหลอกลวงอะค่ะ
อ่ะค่ะ ใครก็ได้
ถ้าเขาตั้งใจจะหลอกลวงจริงๆอะเขาเข้ามาแบบไหนก็ได้อืม
คะน้าคิดว่า เราจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะกว่าจะเปิดใจ
ถึงจะแบบ ได้
โอ้อันนี้ตอบไม่ได้เลยอะก็ต้องให้เขาแบบคือคนที่อยากจะคุยกับเราหรืออยากจะคบกับเราจริงๆก็ต้องพิสูจน์ไปเรื่อยๆอะค่ะจนกว่าเราจะมั่นใจว่าเขาจริงใจต่อเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกอย่างที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยมันของแบบนี้ต้องใช้เวลาเลยอะค่ะ
ตอบได้ไหมเออ
ตอนนี้โสดอยู่ใช่ไหมคะ
โสดอยู่
โสดค่ะโสดค่ะ
โสดสนิท
กับคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยช่วงก่อนตอนมีประเด็นเนี้ยมันจะมีทั้งแบบว่าให้กำลังใจแล้วก็แบบอาจจะซ้ำเติมเราตรงนี้เรายังไงบ้างเอ่ยคะนะ
คอมเมนต์ ใช่ แบ่งเป็นสองกรณีเนาะก็คือ
เออสองอย่างใช่
ตั้งแต่ตอนแรกเลยอะที่ก่อนจะออกมาออกข่าวอะค่ะก็รู้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องโดนคอมเมนต์ในเชิงว่า
ค่ะ
แต่ว่าเราอะก็รู้สึกว่าเราจะได้ช่วยเหลือคนอีกเยอะเพราะว่าอย่างเห็นในข่าวอะค่ะก็จะเห็นว่าหลายคนที่เขาตาสว่างแล้วเขาจากที่เขาโดนหลอกอยู่เขารักอยู่เขาก็มารู้ความจริงว่าเขาโดนหลอกก็เพราะเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีที่แบบโอเคเราได้ช่วยเหลือสังคมได้ช่วยเหลือคน แต่หลายคนก็ไม่เข้าใจเราเข้าใจว่าเราแบบเอ้ยมองคนที่เปลือกนอกไปชอบคนรวยหรอเลยโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยจริงไม่ใช่มันเป็นเรื่องของการที่เราเปิดใจให้รักคนคนหนึ่งเร็วเกินไปแค่นั้นเองค่ะแต่ว่า คอมเมนต์ชื่นชมก็มีคนที่เข้าใจและให้กำลังใจเราก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์แซะว่าเราแล้วใช่ไหม
มีบ้างนะเอาตรงๆ
ยังมีอยู่เหรอ
ไม่หรอ
เวลาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยใน TikTok ก็มีใช่ค่ะใช่ค่ะเวลาไลฟ์ใน TikTok ก็ยังมีแซะอยู่เหมือนกัน
อ่ะเราทำยังไง
แล้วเราตอบไหมหรือว่าเราปล่อยเลยมองเลย
มองผ่าน
ส่วนใหญ่ก็จะแบบ ไม่ต้องตอบเองเพราะว่า
ปล่อยผ่าน
เออ
คนอื่นอ่ะคนอื่นในไลฟ์อ่ะเขาก็จะเข้ามาตอบแทน
อ๋อ แฟน
เหมือนเรามีแฟนคลับคอย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆก็มีแฟน
ช่วย
ใช่ใช่ค่ะเขาก็จะไปว่าแทนอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ
คลับคอยช่วย
มันมีคำแรงๆอะไรที่เราแบบอาจจะแบบท่องไว้หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะนะ
รู้สึกว่าเราไม่โอเคเลย
จริงๆอะตอนแรกโกรธมากคุณแม่ยิ่งโกรธเยอะเลยแล้วคุณแม่จะอยากจะฟ้องด้วยค่ะแต่ว่าเรามานั่งนึกเนอะแล้วก็เสียเวลาเสียอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอเคปล่อยผ่านไปแล้วกันเราเพราะว่าเราก็ทำใจกับเรื่องนี้ได้แล้วไม่ได้เก็บมาคิดอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีการฟ้องร้องอะไรค่ะ
เรารู้สึกว่าเหมือนพอเรื่องมันก็ผ่านมานานพอสมควรแต่มันก็ยังมีคนเข้ามาว่าเราเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงยังแบบเข้ามาคอมเมนต์แซะว่าเรา
เข้าใจได้ค่ะเพราะว่าบางทีบางคนก็ว่างเกินเนาะ
เออ
<laughs>
ชาวเน็ตชาวเน็ต
ชาว
เออ
ชาวเน็ตชาวเน็ต
เน็ตเขาแบบว่างไงเขาไม่มีอะไรทำก็
อืม
ถ้าเราทำให้เขาแบบ สามารถปลดปล่อยความทุกข์อะไรของเขาได้นิดหน่อยแล้วก็
ก็ปล่อยไป
เราก็ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ตอนนี้
แต่คณะก็ไม่ได้สนใจอะไร
ไม่ได้สนใจอะค่ะไม่ได้สนใจค่ะ
ก็คือเดินหน้าใช้ชีวิตของเราต่อไป
เดินหน้าใช้ชีวิตของเราต่อไปทำงานของเราต่อไปค่ะ
อยากจะฝากอะไรไหมคนที่อาจจะแบบยังให้กำลังใจคะน้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านเรื่องนี้ไป
ให้ฝากถึงคนที่เขาให้กำลังใจเราดีกว่า
ให้กำลังใจเรา
อยากก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าใจในสิ่งที่เราตั้งใจทำออกไปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ฝากเรื่องราวเนี้ยเป็นบทเรียนกับทุกคนด้วยที่ได้ดูข่าวอะค่ะว่า เอาเรื่องของเราอะเป็นบทเรียนเอาไว้ สำหรับชีวิตของทุกคนนะคะ
โอเค